อันนั้นเจ๊ไปดูตั้งหลัง ช่องกลาง เอา
ใจ
พูดไทยพูดไทยกับ
ไม่
ต้องมาหลายเจ้า
ท่อประปาเนี่ยว่า เขาได้บอกแล้ว
โครงการเนี้ย
อืม
มันมีสองเรื่องครับเรื่องประปาละ
เอาอีเขาไปยืนมือเปิ่นก่อน เข้าไปเลยครับเข้าไปเลย เซ็นเลยครับเซ็นเลย
ชุมชนครับไอ้ประปาหมู่บ้าน ร้องเรียน ทำเรื่องทำแล้ว
5-4 หมู่บ้านหมู่บ้านอื่นได้หมดอ่ะ
บัดเนี่ย
เดี๋ยวโอ้ ไปโอ้กันไป
แจ้ง ถ้าว่าได้รถ
เป็นน้ำน้อย
เดือดร้อนของเราอ่ะ เราก็เสนอผู้ว่าสั่งให้หน่วยงานที่นี้ก็ต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อน
คนเขียนไว้แล้วแหละ
รับรอง
เพราะว่าพวกมีสีก็มีสีเนาะมีคนมีเงินแต่เขาแค่ประชาชน
ใต้กฎหมายเหมือนกัน
เพราะว่ามันเป็นเดี๋ยวนี้มันอำนาจอยู่ในนั่น
ยิ่งโดนหนักยิ่งมาแบบนี้แหละไม่ต้องมาเยอะแยะก็ได้
พวกนี้มันคือบอกว่าพวกนี้มันคือบอกว่า เพราะว่าเขาทำตามกฎหมายเนาะ
โอเคหลักฐานชัดเจน
ขั้นตอนอย่างเงี้ยมาครับ
ไม่ค่อยให้สัมภาษณ์เพราะว่า
ครับเนื่องจากได้รับความเป็นธรรมทางบ้าน นาดอหมู่ 17 ตำบลงิม อำเภอปง จังหวัดพะเยาครับเนื่อง โดย ผู้ใหญ่บ้านกระทำ กับชาวบ้านเนี่ยมันตรงกันข้ามกันทุกวันนี้มีปัญหาร้องเรียนกันเยอะ